ฉันคงฉันคงต้องจับ ฉันคงฉันคงต้องจับ ยกมือขึ้นมาจับ หัวใจเธอจับมาให้อยู่ซะ Let's dance. ฉันคงฉันคงต้องจับ ที่นะ จะจับจะปล่อยไว้ลำบาก ยกมือขึ้นมาจับไม่ซะ หัวใจเธอจับมาให้อยู่ซะรอแล้วว่า จับจะจับจะปล่อยไว้ลำบาก ยกมือขึ้นมาจับ ไม่ซะ หัวใจเธอจับมาให้อยู่ซะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คิดถึงกันไหม จริงเหรอ คิดถึงเหมือนกัน มันไม่ได้เจอนานนะครับผมก็ช่วงนี้นะฮะก็แอบไม่สบายอยู่นิดนึงนะครับผมก็เจอทุกคนก็หายไม่แอบ เอาไม่แอบไม่สบายดูบอกเราไม่สบาย จริงเหรอ ขอบคุณครับก็วันนี้ก็มาโชว์อย่างเต็มที่นะฮะก็วันนี้เป็นงาน Mini Motor Show นะครับไหนใครได้จับจองรถบ้างแล้วบ้าง ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีคนจะซื้อรถให้กันเหรอ เอา ครับผมพ่อคุณแม่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละฮะก็งานนี้ฮะ อะไรกัน ครับผม ก็ใครที่เดินเดินอยู่นะฮะผมมาดูได้นะครับผมก็เข้ามาใกล้ๆนี้ก็ได้ฮะแฟนคลับก้าน่ารักทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ เอาล่ะขอแนะนำก่อน เพลงเมื่อกี้ซิงเกิลแรกของแก้วมีชื่อว่า ใช่ครับมีชื่อว่าจับครับผม ใช่ครับผมก็รู้สึกนะเดี๋ยวนี้เพลงจับนะครับผมมันค่อนข้างดังในตำรวจยังไงก็ไม่รู้ครับผม อันนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะว่าตอนกั้งขับรถไปต่างจังหวัดบ่อยๆไงครับก็ชอบเห็นป้ายครับผมแล้วเขียนว่าเป็นหน้าคุณตำรวจแล้วเขียนว่าจับเพราะรักปรับหนักเพราะห่วง คือรู้สึกว่าตอนนี้เพลงกั้งโดนใช้อยู่เยอะมาก ครับผม อุ้ยขอบคุณมากที่ขำมุกกั้งนะ เตรียมมานานเลยเนี่ย โอ้โห มาถึงเพลงต่อไปแล้วครับผมเพลงนี้นะฮะยังไม่เคยร้องที่ไหนเลยนะครับผมก็เป็นเพลงประกอบละครครับผมก็ เชื่อว่าทุกคนรู้จักครับเพราะตอนนี้ละครเรื่องนี้มารีรันนะฮะไปฟังกันเลยครับกับเพลงรักเธออยู่ดีครับ ช่วยกันร้องตามได้นะครับ ช่วยกันร้องตามได้นะฮะ ร้องให้ได้เปล่าร้องให้ได้เปล่า รักเธอจะไม่รู้ เลยคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้องปิด ความรู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร แต่เธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี ขอบคุณมากครับ แค่เพียงได้สบตาอยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่าก็เข้าใจและไม่เคย คิดน้อยใจโอ้ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ดังๆว่าก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี ขอบคุณมากที่ช่วยกันร้องนะครับ ขอบคุณมากครับมีไฟไหม อ้าวคนสุดท้ายแล้วร้องดังๆเนี่ย ไม่เป็นไร ได้รักเธอก็มีความสุขแล้วต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมาบอกก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตครับ ก็เพลงนี้นะฮะรักเธออยู่ดีนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ร้องนะฮะเพราะว่ามันรู้สึกว่าตรงกับใจกันจริงๆครับผม ถึงจะไม่เจอทุกคนนานนะฮะแต่ว่าก็รักทุกคนคนเดียวเท่านั้นอยู่ดี ขอบคุณครับ ขอ ขยี้ตัวเองนิดนึงไม่ได้ขยี้นานแล้วKangKawaii ครับผม มาเมื่อกี้รักเธออยู่ดีนะเพลงต่อไปครับผมเป็นเพลงที่ทุกคนร้องได้เต้นได้เต้นได้แน่นอน เนี่ยคุณพี่ทุกคนครับเต้นได้แน่นอนอยากรู้ไหมเพลงอะไร เพลงคนใจง่ายครับผม ฟังเลย เต้นตามได้เลยครับ เออ ร้องได้ด้วยใช่ไหมเอา5 6ใจเธอทนได้ ใจเธอทนได้เมื่อเธอทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวเธอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ที่เธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันฝังหัวใจข้างใน จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รักเธอ มันทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ดังๆว่าไง ก็เลยสัก อย่าเลยฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันต้องรักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันฝังใจข้างใน จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รักเธอ มันทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ถ้าเผลอไปก่อนจะว่ายังไงครับ ตัวเลย ยังเลย โยกได้เต้นได้ครับผมด้วย ข้อสุดท้ายแล้วนะว่าไงโอ้God ฉันเป็นแบบไม่ทันจะรักไว้ไม่ไหว รักมันบังหัวใจทำไง ออกไปก็ ไม่ออกอย่าทำให้คิดทำให้รักฉันสักนิดเข้าใจผิดมาฉันไม่รักเธอ มันทำให้เธอตลอดถ้าเธอไม่ตอบแล้วเธอจะว่ายังไง ดังจากคำถาม ขอบคุณครับ ได้เวลา ซับเหงื่อแล้วครับ อะไรนะ ตั้งมอเตอร์โชว์ งั้นซับหน้าโชว์ อยากให้อันนี้จังเลยอะใครอยากได้บ้าง จริงเหรองั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบหนึง ขอซับก่อน ยังซับไม่หมด ยกขึ้นแล้วนะ จะโยนตรงไหนดีเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยว ขอดื่มน้ำนิดนึงนะครับ มา ฮัลโหลครับ ขอบคุณนะครับ มาแล้วมาถึง4เพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วครับเฮ้ยมาถึงเพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ งงนิดนึงคืออยากแถมให้แบบ4เพลงรวดอ่ะ ไม่ดีมากครับผมไม่สบายอยู่เดี๋ยวแถมให้2เพลงว่ะ แต่ว่าวันนี้นะฮะมางานมันๆอย่างนี้นะครับ ใครอยากเห็นกั้งเต้นบ้างมีเพลงนึงก็ไม่ได้เต้นนานมากแล้ว ไม่ใช่ เพลงนี้นะ ไม่ใช่ เพลงนี้เป็นเพลงที่เต้นบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาเต้นนะครับช่วงนี้ครับผมก็ให้ไปฟังกันเลยครับขอมันๆก่อนนะครับกับสุดๆไปเลยครับ สนุกได้ลุกขึ้นเต้นได้นะเพลงสุดท้ายแล้วนะเอาไป one two three four five.
อยากจะขับรถต้องหักต้องขับรถยอมทุ่มเทรถลา อยากจะขี่ม้าต้องหักต้องขี่ม้ายอมทุ่มเทมาไป ไม่มีบ่น ไม่ทำเป็นเหมือนคนรอแกไม่มีแต่ ไม่มัวแต่เล่นกับสนใจไม่มีเบรกให้เกียร์เดินหน้าลุยมันเข้าไป ถ้าหากต้องการสิ่งใดลุยไปไม่ต้องยอมไม่ต้อง บอกว่าช่วยไม่ต้อง เสียเวลาทำไมอยู่ เดินไปเลยถ้าเอาอยู่ เธอมีแค่จะได้รู้มีแค่ไหนก็ทั่วมันทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้สุดๆเพลงนี้ต่างหากที่ต้องบอก พี่อยากได้กี่ครั้งฮะ ช่วยกันตบมือได้นะเพลงนี้นะ ไป ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายนั้นขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอจะสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้เธออาจจะไม่มีวันได้เจอฝันอยู่ที่ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอว่าไงได้บอกรัก อยากได้กี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ร้อยล้านครั้งพอไหมครับ เต้นได้นะครับผมจะเอามันให้หมดเลยครับผม พอต่อไปยกมือขึ้นสูงๆครับ ยกมือเลยตบมือพร้อมกันนะเดี๋ยวตบมือพร้อมกันนะช่วยกันยกมือด้วยนะครับขอบคุณครับเอา5 6 7ตบมือมา เอามา บอกรักทุกครั้ง อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ว้าว ว้าว Sing it down. Yeah.